กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงก็สิพาพี่พาน้องไปทาง บ้านปะนามเนาะพี่น้องเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย บ่าวเตียงก็สิไปหาอันน่ะครอบครัวเอื้อยหวานตาก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีทางต่างประเทศพู้นแหละเพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวเตียง ให้เอาไปให้เลาแหน่ว่าซั่นเนาะหนึ่งล้านกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้ว่าให้บ่เตียงซื้อเครื่องซื้อของอิหยังมากมายมีแต่ว่าเอาเงินไปให้เพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นใช้สอยเพิ่นอยากซื้อหยังในชีวิตประจำวันเพิ่นก็ซื้อเอาว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่เตียงก็สิแล่นเข้าไปให้เลาแล้วก็ไปอัปเดตเบิ่งนำกันว่า ครอบครัวเลาเป็นจั่งใดตอนนี้อยู่ดีมีแรงอยู่บ่หรือว่าจั่งใดลูกเต้าเนาะพี่น้องเนาะเข้าโรงร่ำโรงเรียนเบิดแล้วบ่พี่น้องเอ้ย ไปบ่เว้าหลายอย่ากันห่างไปเบิ่งไปชมไปเจอกันอยู่บ้าน อ่าปะนามเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็ มาฮอดเฮือนลาวเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปก็เดี๋ยวสิขึ้น อ่าไปเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่ง ลาวก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเราเป็นอยู่จั่งใดช่วงนี้พี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เนาะ ไปพี่น้องเอ้ย อ่ามามาละมาพี่ มาหิ้วเครื่องเนี่ยเอา อ่าบ่เตียงซื้อข้าวต้มขนมมาฝากแล้วอ่ะ โดยสบายดีก่อนด้วยฮะ
สบายดี
เออมาแต่โรงเรียนบ่กับมาแต่โรงเรียนบ่
โดย
ใช่เอ้ยเจ้าน่ะ
เทิง
อยู่เทิงเอาไข่นี่ เอาถือเอา ไป พี่น้องเอ้ยบาทนี่ ทางกายากยากเพื่อจะมาฮอดผู้พี่น้องเอ้ย บุกมาอึกทึกเนาะพี่น้องเนาะ เอาจังมาเอาน้ำหมูบ่ เอาสบายดีดู สบายดีลูกละเออไปถือเอาถือเอาได้บ่ ไปขึ้นเทิงเฮือนบ่ไป อึบ ขึ้นได้บ่มามาบ่จับให้มาตกขั้นใด ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป เออ เอา อืม เอาสบายดีเอ้ยสบายดีล่ะสบายดี โอ้พากันเฮ็ดหยังอยู่นี่
ตามปกติ
อ่ะโดยอันนี้ไม่แน่
โดย
ฮ้อนขนาดมื้อนี้เนาะ
โดย
มานั่งพี่บักละมันบ่เห็นนะนั่งใกล้ๆแม่พี่เออ นั่งจุบเจือกูเฮ้ย นั่งงาขาบักช่างอยู่
<laughs>
อืม กินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
ลั่นมานั่งพี่มา
โดย
ได้หยังกินมื้อนี้เอ้ย
กินต้มปลาสาวบุญมาให้บ้านนี้ต้มปลานิ่นื
อ มเรามาเราเอ้ยบุญมาพี่ว่าบ้านนี่
โดย
เราเราเอารถมาฮอดบ่
มาฮอด
ฮอดว่าในทางแห้ง
เมื่อวานในทางแห้ง
โดยคืนนี้
โดย
ป้าระเบา
วัน
คืนนี้
มาเมื่อกี้นี่เกือบคา
นี้ฝนตก
เฮาก็เดี๋ยวรถไฟค้าเฮาเล่นเบิ่งแล้วว่าเห็นเจ้าขี่มา
อืมตัวแล่นกำลังสิแล่นไปเบิ่งรถบ่เมื่อกี้นี่
โดยเสียเงินหนึ่งยังบ่ได้เบิ่งอยู่
เออเสียงรื่นอยู่ มันคาเกือบระเบาเอาขึ้นบ่ขึ้นบ่ได้มาพอดีแล้วครับ อืมพี่น้องเอ้ย
ฝนตกคืนนี้แห้งเติบได้นะบ่าว
โอ
สาวบุญ้เรามาวานนี่ก็ กลางเว้นหน่อยหล่ะฝนบ่ทันได้ตก
อ๋อโชคดีไปเนาะ
โดย
อืมบ่เตียงมาผัดทางเปียก อืมเปื้อนเบิด
<laughs> โดย โดย
อืม อ่ะอีหล่าเข้าโรงเรียนแล้วบ่
เฮาออกแล้ว
โอ้ออกแล้ว
โดย
เข้าแต่โมนี่
โดย
โอ้ โดยพี่น้องเอ้ย ออกโรงเรียนจ้อยบาด
โดย
เฮ้อ
ก็ยังไม่เข้า
ตัวคือพวกเขาน่ะ
อีแม่ให้เข้า
แม่บ่ให้เข้า อ้าวแม่ก็คือบ่ให้ลูกเข้าโรงเรียน
โดยแล้วว่าลูกยังน้อยอยู่ซะ
ฮะ กินแม่ขนมเนี่ยไปแกะให้เพิ่นกินเนี่ย นี่
กินมาลูกขนม
กินไหมแกะนมแกะนั่นให้เพิ่นกินเนี่ย เดี๋ยวบ่าวซื้อซันไลต์กับแฟบมาให้ตัวพ่อเห็นล่างถ้วยมื้อนั้นบ่มีซันไลต์
เลย
เออแกะขนมให้น้องกินนั่นล่ะ ป้าฮ้อนดีๆนี่เนาะ
ฮ้อนเลยนะบ่าวมื้อนี้นะป้า
เออฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
บักหล่าบักหล่าไปผู้เดียวบ่โรงเรียน โอ้
เห็นบ่
หากมานี่ ใส่ชุดดำไม่ใช่บ่ไปโรงเรียนกะ
ไปตอนแลงเพิ่นบ่ได้เข้า
อ๋อตอนแรงเพิ่นบ่ได้ให้ใส่ชุดขาวบ่
โดย
โอ้ เป็นได้เอ้ยเจ้ากับใครแน่อยู่บ่
อืมไข้แน่นะบ่าว้
โอ โดย
โดย
ยามันเปียก
อย่าลิ้นลูกกินนมน่ะ
เอ้า
กินขนมแม่บักละเอาให้อ้ายกินแน่กินไหมครับแกกินโลด
กินว่าอ้าย
เออ อ๋อเมื่อคืนนี่ฝนตกแต่ว่าเมื่อคืนนี่บ่
โดย
อ๋อจะบอกพอจะว่าทางยังยากยากแน่
ตกแห้งเติบได้คืนนี้ค่ะ
อ๋อ
ตกจนว่า
บ่กินบ่
เถียงนี่ก็หัวเปียกเบิด <laughs> โดย
โอ้ หัวได้เนาะมันสังกะสีนี่พี่น้องเอ้ย
โดยกุ้มปูกุ้มปองอยู่นะบ่าวเอ้ย
โอ้
<laughs>
โหพี่น้องเอ้ยปูกระป๋องอยู่ขาดไปเลย อ่า โอ้พี่น้องเอ้ย ขาดหัวเบิดนี่เนาะ
โดย
มันเป็นให้ใจอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
มาพี่
โต แซ่บบ่พวกล่ะ ฮะ
โดยเลย
<laughs> โอ้ ผลผลแห้งเนี่ยบ่เป็นฮอดตะอยู่พี่น้องเอ้ย
เป็นแต่อยู่นะพ่อเอ้ยสำนักแผ่น้ผากะปึกปางมันนี่แหละ
โอ อืม
พ่อก็บ่มีแหละเสาหลักก็ ยังเหลือแต่ลูกผู้น้อย
จักสิเฮ็ดได้ใดเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย อืม ถ้าคำว่าสิเฮาซื้อสังกะสีมาให้นี่ก็แม่นแม่นบ่มีผู้ใช้ให้คือเก่าบ่
โดย
ต้องได้จ้างอีกเด้เนาะ
โดยต้องได้จ้างนะบ่าว
อื ม มีอยู่บ่พี่น้องพี่น้องนำหมู่ใกล้นี่ก็เฮ็ด
มีอยู่นะบ่าวเอ้ย
โอ
มีด้อกหาเพิ่นนวานเพิ่นมาเฮ็ดให้
เออๆๆๆๆ อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ประมาณจักแผ่นบ่เจ้าเจ้าจักอยู่บ่นี่
เอ้ยก็บ่จักเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณ ข้างละสิบแผ่น ประมาณยี่สิบกว่าแผ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม โอ้ ข้าวน้ำซ้ำปลาก็พอได้กินอยู่บ่ช่วงนี้
โดยพอได้กินเมื่อวานนี้สาวบุญเอามาให้อีกสองซอก
อืมดีแล้วดีแล้วพอได้กินเนาะ
โดย โดย
เออ <laughs> มื้อนี้ก็ มีผู้ใหญ่ฝากเงินมาให้เจ้า
โดย
ก็อันเฮา อ่าเพิ่นว่าอยาก ฝากเงินมาให้ไว้ใช้จ่ายหั้นแหละในครอบในครัวหั้นแหละ
โดย
เอ่อเจ้าจำเป็นหยังใช้ในครอบในครัวเดี๋ยวนี้
จำเป็นบ่นะบ่าว เอื้อยนั่นก็ มีความในใจอยู่อันซื้อเสานะบ่าวเอ้ย
ซื้อเสาหยังน่ะ
เสาดิน
เสาเสาดินเสาเฮือน
พ่อสั่งมา
อ๋อ
พอสั่งมาแล้วบัดที่นี่แล้ว แล้วเป็นหนี้เพิ่นอยู่อย่างนี้นะบ่าวเอ้ย เป็นหนี้เพิ่นอยู่แหละอันสองล้านห้า เป็นหนี้เพิ่นเสานั้นสามล้านจ่ายเพิ่นแล้วละ
อื ม
อย่าเล่นน้ำมานั่งดิน
แสนห้าเออห้าแสนจ่ายเพิ่นนั้น จ่าย
อันเสาน่ะทั้งเบิดน่ะสามล้าน
โดยสามล้านจ่ายเพิ่นก่อนแล้วละห้าแสน และยังเหลืออยู่อันสองสองล้านห้า
เสาดินมาเฮ็ดหยังอะน่ะ
ว่าสิมาเฮ็ดเฮือนนะบ่าวเอ้ยตอนเว้ากันกับเพิ่นตอน
มาสิมาเฮ็ดเรือน
โดยตอนยังยังอยู่นำกันบ่ได้ผิดได้เลวกันตอนนั้นนะ
ตอนนี้ก็อัน
ตอนนี้นะเอ้ยเลยเป็นหนี้ห้องหนี้อยู่คนเดียวอย่างนี้
อ๋อ
เอ้ยเลยบ่จัก ชีวิตในใดนะบ่าวเอ้ย
เป็นหนี้ที่อันน่ะผัวสั่งเสามาตะกี้ฮะ
โดย
สองล้านห้ายังค้างตอนนี้
โดยยังค้างสองล้านห้า
โอ้ บัดเสาอันน่ะเสานั่นได้ใส่อยู่ใช้แต่ตอนนี้
เสาเออนะนะบ่าว
อ๋อก็ยังอยู่นี่
โดยยังอยู่นี่
อ๋อสิมาเฮ็ดเรือน
โดยเว้ากันว่าอันหาได้เทื่อเล็กเทื่อน้อยเลยค่อยเฮ็ดไป
อ๋อ เออๆๆ
บัดที่นี่แหละผิดเดียวเร็วเดียวเลยให้กันตีกันแล้วมันบ่ได้อยู่นำกันมันนะบ่าวเอ้ย
อื
เพิ่นก็เลย หนีป้าแล้วก็ห้องหนีไว้ให้เอื้อย
ม เดี๋ยวก็ป้าไว้นี่เลย
โดยเสาก็ไว้นี่ล่ะ
เออจักจักเสาบ่อันน่ะเจ้า
เก้าเสา
เก้าเสา
โดย
ป๊า พี่น้องเอ้ย เออ ยังเป็นหนี้เพิ่นอยู่บัดนี้เอามาก่อนบ่เพิ่นเอามาให้ก่อนบ่
โดย ดาวเอาก้อนนะ
เออ
แต่ว่าได้เงินเทื่อเล็กเทื่อน้อยแล้วก็เอาไปให้เพิ่นสินะ
จั่งให้เพิ่น
โดยแต่ว่ามันก็บ่ทันได้ได้ซ้ำ เพิ่นก็ปาก้อนไปก้อนนะบ่าวเอ้ย
เออ
อย่าลิ้นน้ำ
เออ ตอนนี้ก็เงินค้ำก็ทันได้ได้ซ้ำ
โดย
แต่ว่าบัดพ่อเพิ่นหนีก่อนแหละเนาะ
โดย
เออ เอาใส่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ขายคืนเพิ่นก็บ่ได้บ่เจ้า
จักละเอ้ยก็ยังบ่ทันได้ถามเพิ่นนะบ่าวเอ้ย โดย
<coughs> อยู่ยันว่าอ่าบ่ มันเฮ็ดไปต่อบ่ได้เด้เนาะ
โดย
อ่าหินบอกหินบล็อกก็มีบ่อันนั้นบ่สั่งมาเฮ็ดห้องน้ำหั่นบ่
อันมาเฮ็ดห้องน้ำมันเหลือ
อื
โดย
ม
เหลือแล้ว
สิไปต่อก็ไปบ่ได้เด้เนาะพอกระเทินแล้วจักสิ
เดิน
เฮ็ดได้ใดบัดนี้สิสิ
เดินหน้าก็กระบังกะเว
เออเดินหน้าก็เดินบ่ได้
เดินหน้าก็เดินบ่ได้นะบ่าวเอ้ย
อ้อ
เอ้ยก็เฮ็ดบ่ได้ไปบ่เป็นซิล่ะกันอาศัยลูกผัดผู้น้อย
อื
แล้วสิเฮ็ดบ่ได้นะบ่าวเอ้ย
ม
ก็เลยเดินหน้าก็บ่ได้ได้แต่อันจะโลอยู่อันนี้นะ
โดยโดยโดย
เอ้ยก็บ่จัก
เออเสาก็สร้างมากองไว้ซื่อหั้นเนาะ
โดยสั่งมากองไว้นะบ่าว
เออยังดีแต่เป็นเสาปูนแหล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
มันบ่เป็นหยังดอกแต่เสาไม้ยังมันสิโดะ
โดย
อืม โอ้ครั้งแรกว่าสิมาเฮ็ดเรือนเรือนดินนี่บ่
โดย
อ๋อ
ว่าสิมาเฮ็ดเรือนดิน ค่อย
ค่อยเก็บสะสมไปทีละน้อยสิบ่
โดยโดยเพิ่นว่าคอยเก็บสะสมเทื่อ้ละน้อย
โอ
หาเงินหาคำได้เทื่อเล็กเทื่อน้อยได้ส่ำใดก็เฮ็ดไป
อื
แต่บัดนี้แล้วมันเฮ็ดบ่ได้เลยนะบ่าวเอ้ยบัดนี้
ม มันบ่คือคิดน่ะเนาะ
โดยบ่คือคิดละบ่คือฝันละ
โอ้ โดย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 
ข้างทางตันละ
<laughs> เอ้าพี่น้องเอ้ยจักแนวใดแนวยาบัดนี้เนาะ
โดย
จักมีหนี้มีสินแน่ เออ
เอ้ยโลดยังบ่จักความเฮ็ดยังบ่จักความไป
อืม เพราะว่า ครั้งแรกก็อันคือว่าเราสิถามแต่ว่ามันสังกะสีรั่วก็ เอ่อเจ้าสิเอาเงินหรือสิเอาสังกะสีซี้นะเราสิซื้อมาให้ หรือสังกะสีก็บัดนี้เจ้าก็ยังเงินก็มีความจำเป็นอยู่เนาะ
โดย
อยากใช้หนี้ใช้สินเพิ่นอยู่โอ้
โดย
พี่น้องเอ้ย จักอิหยังอีหยาบาดนี่ <laughs> เรือนก็รั่วฝนก็รั่ว
แต่เฮือนก็ จักมันสิคุลงมาทับหัวมื้อใดก็ยังบ่จักอีกนะบ่าวเอ้ย
อื ม
แผ่นผากับพะลูกพลังมานี่แหละ
เออ โดยโดยโดย
ซ้ำมันนำเป็นหนี้พร้อม
อืมเพิ่นก็มาถามเอาบ่
เพิ่นก็มาถามสองเทื่อละ
ถามสองเทื่อแหละ
โดย
เออ
เอ้ยก็ยังบ่มีให้นะ
เจ้าก็บอกว่ายังบ่มีให้เนาะ
โดยยังบ่มีเอ้ยว่าขอนำนะบ่าวเอ้ยขอก็ได้แต่ขอแล้วเอ้ยก็ไปหาบ่เป็น
เออ
บ่ก็จักจะไปขอใด
อยู่ในบ้านนี่บ่เพิ่นคน
โดย
เออ
ทางบ้านใหญ่น่ะ เจ้าของเสา
เช่าเท่าใดบุเพิ่นขาย
จักเสาเท่าไรเด้อเอ้ยก็บ่จักเพิ่นไล่รวมแล้วสามล้าน
เอ่ออันน่ะเก้าเสาฮะ
โดย
โอ้
จักสิตกเสาเท่าไร
ตกอยู่เสาละสามแสนปลายเนาะ
โดย
อืม โอ้พี่น้องเอ้ยเราก็ได้ <laughs> แมลงมีหยังกินกับข้าวแมลงนี่นะ
ได้เห็นปานนะ
ยังปลาอันไอ้บุญมานะ
โดย
บ่ได้ตายบ่น่ะ
เอาอัน แลเนื้อไว้ตากแห้งนะบ่าวเอ้ย
อ๋อ
กระดูกกระเดี่ยวมันได้ต้มคืนนี้
อืม
กินเย็นนี้
ตากแดดไว้
โดย
โดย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  มาเมื่อวานนี่ยังไคในฝนบ่ตกเนาะยังพอทางไปได้แน่
โดย
มามื้อนี้เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อ่ารถบ่เตียงเกือบคาเมื่อกี้นี่
นี่
เป็นหยังละ
เปียกแล้วนะ หลีน้ำ
อืมบักหล่าหากะเข้าโรงเรียนมื้อนี้บ่
ดู
อ๋ออยู่อยู่วังใดบ่โรงเรียนอยู่พุ่นบ่
ทางคนนะ
พังภาคทางพุ่นบ่
โดย
ย่างไปบ่ครับ
ขี่รถขี่รถถีบป้าเตียงมาซื้อมาให้เมื่อนั้นล่ะ
ขี่ ขี่รถถีบอ๋อตะกี้พวก
ปีเนี้ยปีแล้วนี่โดย
โอ้ยังขี่ได้อยู่เนาะ
โดย
<laughs>
<laughs>
ยังใครอยู่ดอก
นั่งลง
คันมันเปื้อนนี่ก็ไปยากอยู่ได้ทางนี่ก็เนาะมันดินดาก
เมื่อเช้านี่ย่างไป
อื
ตอนแรกนี่เลยขี่รถไป
ม มันพลาดพี่น้องเอ้ย
โดย
เออมันก็ยากๆหน่อยสักหน่อย <laughs>
ลูกก็อย่าลิ้นน้ำนะบอกว่าอย่าลิ้น
อืมอย่าดิ้นน้ำเด้อ
เปียกได้ลูกเอ้ย
<laughs> มาซะบ่เตียงสิเอาเงินให้ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอ้ย เป็นหนี้เป็นสินอีกเนาะ
โดย
เอาซั่นเอามื้อนี้เอาไป ใช้เพิ่นก่อนจักล้านจักใดก่อนเด้อ
โดย
พอดีมีผู้ใหญ่อยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละ อ่าเพิ่น ฝากเงินมาให้บ่เตียงพี่น้องเอ้ยเอามาให้เราในมื้อนี้เนาะ อ่า จำนวนหนึ่งล้านกีบอ่ะอ่ารับไว้เด้อเด้อ
โดย โดยสู้
อ่าไปใช้หนี้ใช้สิน
โดย
อ่าเดี๋ยวเราสิอ่านชื่อผู้ใหญ่เพิ่นให้เจ้าขอบบุญขอบคุณเด้อ
โดย
อืมผู้ใหญ่เพิ่นก็มีชื่อว่า แม่วันศรีและก็ แม่เฮนและก็แม่บุญพา แล้วก็ พร้อมลูกหลานจากเมือง อ่า เป็นภาษาอังกฤษพี่น้องเอ้ยบ่เตียงอ่านบ่ออก อ่าอ่านได้แต่ว่า ยู เอส เอ อยู่ทางอเมริกาเนาะ เมืองหยังก็อ่าอ่านบ่ได้พี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยนำ เอาเอาเป็นว่าเพิ่นอยู่ทาง ยู เอส เอ ก็แล้วกันเนาะ
โดย
อ่าทางแม่เพิ่นฝากให้เจ้าขอบบุญขอบคุณให้เพิ่นแหน่เด้อทางเอื้อยวันตาเนาะเว้าซะนี่แหละเนาะ
โดย สาธุขอบุญขอบคุณ ขอบคุณแม่หลายๆที่ ฝากเงินมาช่วยเหลือลูกในมื้อนี้ ลูกก็ดีใจหลายลูกก็บ่มีหยังตอบแทนบุญคุณเงินแต่คำอวยพรกับสิ่งนี้ของลูกนี่แหละอวยพรให้แม่อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งแม่ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมใจปรารถนาขอให้แม่ฮังแม่มีขอให้แม่กว้างแม่ขวางเป็นหุ่มโพหุ่มไส้ให้ลูกต่อไปเด้อแม่เด้อสาธุ
โดยสาธุเนาะ
โดย
อ่าเอื้อยก็คือกันเด้อ
โดยโดย
สู้ๆเนาะจั่งใดก็แบ่งใช้เพิ่นนำเล็กเทื่อเล็กเทื่อน้อยแหละ
โดย โดย น้าบ่าวผู้มาก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อน้าบ่าวเด้อทางไปทางมาก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมใจปรารถนาเด้อน้าบ่าวเด้อ
โดย โด
นอนหลับไม่ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนน้าบ่าวก็ได้ขอให้ทางไปทางมาน้าบ่าวขอให้เป็นรูปโพมไส้ขอให้เป็นสะพานเงินสะพานคำสะพานบุญให้ให้เอื้อยต่อไปเด้อน้าบ่าวเด้อสาธุ
ย โดยสาธุเนาะ
โดย
ไข่สเต็ก
อ่าเอาเอื้อย
แวะเวียนเข้ามาหาเอื้อยดูๆเด้อน้าบ่าวเอ้ยเอื้อยก็
โดย
ขออาศัยไผเพิ่งน้ำน้าบ่าวนี่แหละขอกอดแข้งพันขาและเอื้อยกะ
<laughs>
บ่มีไผน้าบ่าวเอ้ย
โดยก็สิแวะเวียนมาเยี่ยมเรื่อยๆอยู่ <laughs> เออเฮ็ดจั่งใดเจ้าก็สู้ๆเด้อเพราะว่าเราก็บ่มีไผเลยพี่น้องเอ้ยเหลือแต่สามคนนี่เนาะลูกก็สามคน
ตาน้าบ่าวเห็นนี่แหละ โดยสาธุ โดย
ก็ซ้ำแม่ก็ย่างบ่ได้ซ้ำมีแต่หมอน้อยนี่เป็นเสาหลักพี่น้องเอ้ย
โดย
ผู้ก็คือนี่หาหน่อไม้หน่อตอกหาหันหานี่มาสู่แม่กินเนาะ
โดย
หาเห็ดหาหอนขุดจิหล่อจินายพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมก็ซ้ำว่ามืดมนไปเบิดแล้วก็ได้เนาะอ่า
โดย
เวลาฝนตกฝนรินมาก็ย้ายอึกกระทึกลึกนองแล้วนี่เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
เออ
ตัวใดบ่สำคัญก็ไปมันเปียกไปนะบ่าวเอ้ยมันยังสิแห้ง
จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
มันดีเป็นให้ได้
โดย
เออเอาเอาซะคันบ่เตียงพอได้เงินได้คำก่อนพี่น้องเอ้ยสิซื้อสังกะสีมาให้เลาก่อนประมาณซาวปลายแผ่นนี่แหละนี่เนาะมันขาดป่องแป่งบ่แล้วสังกะสีเก่าบ่เอ่ยอันนี้
โดยแม่นละ
เจ้าเอามาแต่ไสอันนี้น่ะ
เอ้ยลาสังกะสีพ่อลุงเพิ่น
พอลุงเอาให้ตะกี้บ่โอ
โดย มัน้ขึ้นอยู่น้ำเทียงนี่นะบ่าวแต่ว่าม้างมาปลูกใหม่
เอ อๆๆๆๆก็หลายปีแล้วนี่เนาะ
โดยโอ้เจ็ดแปดปีแล้วมั้งบ่าว
เจ็ดแปดปีแล้วขขนาดว่าของเก่าเอามาหั้นบ่
โดย โดย
ป๊าดโธ่
บ้านนี้ละเอ้ยมาอยู่นี่ก็มันก็เป็นสี่ห้าปีปีนี้แหละ
อื
โดย
ม
ตั้งแต่ก่อนหน้านะบ่าวสิมาเจอคบเจอเอื้อยอีกนะบ่าวเอ้ย
โอ้
มันก็หัวนำ
มันก็เลยแฮ่งหนักเข้าไปตื้มอีกบัดนี้เนาะ
โดย
เออ
เออหลงก่อนฮะ
เออเอาซั่นละบ่าวกลับป้าเด้อล่ะเด้อบัดนี้เด้อเบิ่งคือมืดฝนสิมาแท้นั่นตะบ่าวยันออกบ่ได้ฝนตก
โดย
แฮ่งทางก็ยากซ้ำพี่น้องเอ้ย
โดย
ถ้าฝนตกลิ้นๆนี่มันไปบ่ได้เด้อทางเส้นนี้เนาะ
ไปบ่ได้เลยนะบ่าวเอ้ยออกก็บ่ได้เข้าก็บ่ได้
อืม ออกบ่ได้เข้าบ่ได้เลย
โดยมันเปื้อนแห้ง
เออมันดินดากมันดินแดงๆนะมื่นตะลุยตะลุยไปซื่อๆ
โดยแม่นแหละ ตะกี้นะเขาขวดน้ำตะกี้นะทางดีได้นะบ่าวเอ้ยบัดนี้ละเพิ่นมาเฮ็ดคลองน้ำใส่เฮ็ดคลองน้ำแล้วเพิ่นนั่น
อื ม
แบบจกดินออก
ชุกคดดินออกแล้วมันบ่เพียงบัดนี้เนาะ
โดยควักดินออกมันแล้วบ่เพียงมันเลยเป็นนั่นปวกเป็นหนอง
เออ
โดย เป็นเปื้อน
โดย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  เอาจั่งใดก็สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อเอ้ยเด้อเฮาขอตัวกลับก่อนบัดนี้เด้อ
โดยซ่า โดยสบายดีนะบ่าว
อ่าอยู่ดีมีแฮงบัดนี้เนาะ
โดยทางไปทางมานะบ่าวก็
อ่า
คอยไปคอยมาเด้อนะบ่าวเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
ขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือลงใต้ก็ขออยู่ดีมีแฮงทางนะบ่าวก็ได้สาธุ
เออโดย อ่าเจ้า มื้อหน้ามื้อในก็สิแวะมาเยี่ยมอีกดอกเนาะ
ขอคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อนะบ่าวเด้อสาธุ
โดยโดย ก็นี่แหละไข่กับหมี่นี่แหละสิกินก่อนมื้อแลงเนาะ
โดย โดย
อ่ามาเอาไม้มาให้เฮาแหน่เอ้ยอึ๊บโอเค อ่า ถ้าฟังเสียงรถนะบ่าวหน่อยเด้อ ถ้ามันคาไปชุกรถช่วยละบ่าวหน่อยเด้อ <laughs> ลากลับก่อนเด้อบ๊ายบาย <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็เมื่อก่อนบัดนี้เนาะ อ่าย้านฝนมาแหละมันสิออกบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเส้นทางเส้นนี้อะ เป็นอันน่ะคลองน้ำประปาพี่น้องเอ้ยเรื่องของเรื่อง อ่า บ่แม่นน้ำประปาดอกเพิ่นเอิ้นว่าน้ำอิหยังเป็นอ่าชลประทานเนาะบ่ผิดพี่น้องเอ้ย สิแหละแต่แถวนี้น่ะมันดีอยู่แต่ทางหน้าพู้นพี่น้อง มันเป็นตมมันเปื้อนแฮงนี่เนาะ เป็นคลองน้ำที่เพิ่นปล่อยมาแต่เขื่อนพู้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นขุดขุดขุดดินขึ้นแล้วก็ อ่า ปล่อยเขาไร่เขานาเฮ็ดให้คนเฮ็ดนาแซงแหละเว้าง่ายก็เป็นชลประทานแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางทางหน้าพู้นแล้วมัน มันเปื้อนเนาะอ่ามันเป็นดินแบบพรกโคกเคกแล้วมันมันไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่รถบ่เตียงก็บืนอึกทึก คนเหล่คนลำเนาะพี่น้องเนาะ มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยแต่มาสองคนก็ สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะเส้นทางนี่บ่มีผู้จับกล้องให้พี่น้องเอ้ย เอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนต้องขอขอบคุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้าม โฆษณาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆและก็ขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดซุผู้ซุคนเด้อเนาะที่ได้สุดได้ช่วยทางอันน่ะเอื้อยวันตาเพิ่นพี่น้องเอ้ย ทางครอบครัวเราก็เอ้ย ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงทะนวงในอยู่เฮือน ซ่านนี่ก็สังกะสีเข้าขี้เมียงบ่ได้พ้นหัวโจกๆเราอะ ไปไสก็ไปบ่ได้เนาะเราเราย่างบ่ได้หั้นแหละพี่น้องเอ้ย อย่างที่พี่น้องเห็นกันมาตั้งแต่โดนๆนั่นแหละเนาะ บ่เตียงเอารถเข็นมาให้เราอยู่ทางล่างให้ตั้งแต่ปีกายนี่พี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่ลูกสาวกกผู้เดียวหั้นแหละเนาะอ่าผู้สิก็คือแน่ พอได้ช่วยแม่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะอ่าที่เหลือก็ เราก็จักสิเฮ็ดแนวใดอ่า ผัวสั่งเสามาว่าสิเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานตะกี้ก็ บัดผัวผัดไปก่อนแล้วก็ปะหนี้ไว้อีกเนาะอ่าสามล้านทั้งเบิดน่ะเสาแต่ว่าเราจ่ายไปแล้วห้าแสน ยังเหลือสองล้านห้าตอนนี้พี่น้องเอ้ย อ่า เจ้าหนี้ก็มาทวงมาถามอยู่ว่าซั่นสองเทื่อแหละแต่เราบ่มีให้เนาะ จักสิเฮ็ดแนวใดเราก็ได้ มืดมนอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะเอาใจซอยน้ำกันเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องฝนสิมาแล้วผู้ดำคลือคลือมันน่ะพี่น้องเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ และก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้อง